คุโรฮิเมะเจ้าหญิงสีดำเป็นเรื่องเล่าตำนานที่มีความลึกลับ และน่าสะพรึงกลัว โดยเฉพาะในภูมิภาคชินาโนะที่ปัจจุบันคือจังหวัดนากาโนะที่มีภูเขาคุโรฮิเมะซึ่งมีชื่อเสียงในการเป็นที่มาของตำนานนี้การเล่าเรื่องเกี่ยวกับคุโรฮิเมะมีหลายเวอร์ชั่นแตกต่างกันไปแต่นิยมกล่าวถึงในลักษณะของการผสมผสานระหว่างความรัก ความแค้น และคำสาปซึ่งจะทำให้เกิดเหตุการณ์เหนือธรรมชาติจุดเริ่มต้นของตำนาน คุโรฮิเมะเจ้าหญิงสีดำ เป็นหญิงสาวผู้มีความงามที่น่าหลงใหลราวกับนางฟ้าจากโลกแห่งความมืดเธอสวมกิโมโนสีดำล้วน และมีผมยาวดำสนิทดังหมึกเธอเป็นเจ้าหญิง ที่มีพลังลึกลับที่สามารถควบคุม และเรียกลมพายุรวมถึงการใช้เวทมนต์แห่งความมืดในบางตำนานกล่าวว่าเธอเกิดในยุคโบราณเมื่อมนุษย์และโยไคปีศาจอยู่ร่วมกันในโลกเดียวกันคุโรฮิเมะไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแต่เป็นโยไคที่มีพลังเวทมนต์จากโลกแห่งความมืดเรื่องของความรักที่เต็มไปด้วยความเศร้า ในเวอร์ชั่นที่นิยมเล่ากันมากที่สุด คุโรฮิเมะตกหลุมรักชายหนุ่มชื่อฮานาโนสุเกะซึ่งเป็นนักรบที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้านใกล้เคียงแม้ว่า เขาจะรักเธออย่างจริงใจ ในตอนแรกก็แต่เมื่อรู้ว่าคุโรฮิเมะมีพลังเวทมนต์ที่น่ากลัวและสามารถควบคุมพายุได้ฮานาโนสุเกะก็รู้สึกหวาดกลัว และเริ่มหลีกเลี่ยงเธอคุโรฮิเมะรู้สึกเจ็บปวด จากการถูกปฏิเสธเธอจึงใช้พลังเวทมนต์ของเธอทำให้ภูเขาทุกลูกในแถบนั้นตกอยู่ในความมืดและหิมะตกตลอดไปซึ่ง สร้างความเดือดร้อนให้กับหมู่บ้านที่ฮานาโนสุเกะอาศัยอยู่คำสาปแห่งความเศร้า ความเศร้าโศกและแค้นใจของคุโรฮิเมะทำให้เธอสาปแช่งภูเขาที่เธออาศัยอยู่เพื่อให้มันกลาย เป็นที่รกร้าง และอันตรายเธอหลับไหลอยู่ในนั้น และจะมีเสียงงอร้องให้ดังไปทั่วภูเขาในคืนที่มีพายุหิมะตกคนในหมู่บ้านเชื่อว่าเสียงนั้นคือเสียงของคุโรฮิเมะที่ยังคงร้องหาความรักที่สูญหายไปหลายปีผ่านไปภูเขาคุโรฮิเมะก็กลายเป็นสถานที่ที่มีตำนาน เล่าขานถึงผู้ที่ต้องการพิสูจน์ความรักหรือความกล้าหาญต้องขึ้นไปบนเขาในคืนพระจันทร์มืด โดยจะต้องหลีกเลี่ยงการมองกระจกสีดำที่ถือติดตัวไป เพราะจะทำให้เห็นภาพของคุโรฮิเมะสะท้อนในกระจก และหากเธอยิ้มให้คุณก็จะถูกดูดเข้าไปในกระจก และกลายเป็นส่วนหนึ่งของเธอไปตลอดกาลภูเขาคุโรฮิเมะในตำนานของภูเขาคุโรฮิเมะเชื่อกันว่าใครก็ตามที่เดินทางขึ้นไปบนเขานี้ในคืนที่มืดมิด และมีหิมะตกจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ลึกเข้าไปในป่าคน ที่ได้ยินเสียงนั้น จะได้รับคำสาปให้ต้องติดอยู่ในภูเขานั้นตลอดดับไปไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีภูเขาคุโรฮิเมะยังเป็นสถานที่ที่มีการพูดถึงในเรื่องของการทดสอบความกล้าหาญหรือการไหว้พระในคืนที่มืดที่สุด หากใครสามารถเอาชนะความกลัวในคืนดังกล่าว ได้พวกเขาจะได้รับพรจากคุโรฮิเมะหรือในบางกรณีหากโชคดีมาก พอจะได้รับการยกโทษจากคำสาปที่มีต่อภูเขานี้